Good morning. How are you? เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ เป็นวันอังคาร เดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้วันที่ หก นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า เขียนกันเลยนะคะ ภาษาอังกฤษวันอังคารนะคะ คือ คืออะไรคะจำกันได้ไหม อ่านว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ อ่านว่า Tuesday T U E H D A Y แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ หก นะคะ อ่า วันที่ หก เดือน July นะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคม อ่า ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูของนักเรียนนะคะ ในสมุดว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็ทำการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้แก้ไขเดือน วันที่ คศอ่ะให้เรียนกลับไปเปลี่ยนให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งการเขียนวันที่ในห้องเรียนนะคะ เมื่อเหตุการณ์ปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนใหม่ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณครูจะแบ่งให้ตามเลขที่ แต่นักเรียนก็ต้องสมมุติว่า อ่ะ สมมุติว่านะ สมมุติว่าเลขที่หนึ่งนะ สมมุติว่าเลขที่หนึ่ง ได้เรื่อง what can a parrot do ก็อ่านไปนะ can I fly can เออ can it fly can it swim นะ แล้วก็แปลด้วยนะคะ อ่านเสร็จแปลเรียบร้อย ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะคะ What can a parrot do? Can it fly? Can it swim? Can it talk? Can it run? Well, it can fly and it can talk, but it can อ่านว่า can นะคะ can swim and it can run นะคะ เมื่ออ่านเสร็จนักเรียนจะต้องแปลให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนก็แปลเลยค่ะ Parrot สามารถทำอะไรได้บ้าง อ่านแล้วแปลนะคะ อ่านแล้วแปลให้คุณครู แล้วเลขที่สองก็อ่านคำว่า Mark Mark ก็คือคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง นะคะ ในขณะที่เลขที่สองได้อ่านของตัวเอง แต่ไม่ได้อ่านของเลขที่หนึ่งใช่ไหม เวลาเพื่อนอ่านนะ สมมุติว่าครูอยู่เลขที่หนึ่งนะ แต่ครูได้รับผิดชอบส่วนนี้ คุณครูอ่านได้ คุณครูแปลได้ เพราะครูรับผิดชอบถูกไหม ส่วนเลขที่สองเขาก็อ่านของเขาได้ เขาก็แปลของเขาได้ แต่ในขณะเดียวกันครูก็ต้องอ่านของมาร์คได้เหมือนกัน โดยที่คุณครู โดยที่คุณครูดูคลิปของเพื่อนเลขที่สอง หรือครูจะหาเองก็ได้ ครูเปรียบเสมือนเป็นตัวนักเรียนนะคะ ครูเปรียบเป็นเสมือนนักเรียนคนหนึ่งในห้อง ครูสมมุตินะคะ ครูสมมุติว่าครูเลขที่หนึ่ง ครูอ่านได้ ครูแปลได้นะ แต่ครูไม่ได้อ่านเลขที่สอง เพราะครูไม่ใช่เลขที่สอง แต่ครูก็ต้องอ่านได้เหมือนกัน งงไหม งงไหมคะ งานชิ้นที่สองของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสอง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสองนะคะ อ่ามาดูทำในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ มองเห็นชัดไหมอ่ะชัดนะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง ประโยคคำสั่งสั่งว่า How well did you read ก็คืออ่านแล้วตอบคำถาม ครูจะให้นักเรียนทำข้อ A กับข้อ B ข้อ A กับข้อ B แต่ให้นักเรียนดูในเนื้อหาในหน้าที่สิบเอ็ด และนำมาตอบในหน้าที่สิบสอง ข้อ A และข้อ B นะคะ มาดูนะคะ เขาให้นักเรียนทำ can กับ can can ก็คือสามารถกาถูกเลยค่ะ can ก็คือไม่สามารถกาผิดค่ะ นะคะ ถ้านักเรียนมองดูในคลิปไม่ชัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่สิบสอง ตามได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้มาดู วิธีทำนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะต้องทำได้ นักเรียนจะต้องอ่าน อ่านเนื้อเรื่องที่เขากำหนดมา ก็คือ a parrot กับ Mark a parrot แปลว่าอะไรเมื่อกี้ นกแก้ว กับ Mark Mark ก็คือคนที่ชื่อมาร์คเป็นเด็กผู้ชายนะคะ อ่า เราจะต้องมาอ่านเนื้อหา ซึ่งครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนหลายคน อ่านแล้ว ทำแล้ว แปลแล้วได้นะคะ ครูเชื่อใจ ครูเชื่อมั่นในตัวของนักเรียนของครูนะคะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ ครูจะยกตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะคะ คือถ้าครูยกตัวอย่างหมดก็ ก็ไม่ต้องทำแล้วใช่ไหมคะ ก็ยกตัวอย่างเพียงนิดหน่อยนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรก ข้อแรก fly fly แปลว่าอะไรคะ fly แปลว่าอะไร fly แปลว่า บิน ถูกต้องค่ะ นักเรียนดูคำกริยาทุกคำ นักเรียนจะต้องอ่านได้ แปลได้ ครูใครครูใช้คำว่าจะต้องแปลได้ อ่านได้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ อ่า fly ครูยกตัวอย่าง fly กับ swim นะคะ คุ้นคุ้นหูกันอยู่เนาะ fly แปลว่าบิน swim แปลว่าว่าย ว่ายน้ำอะค่ะ อืม นะ มาดู a parrot นักเรียนอ่านเนื้อหานะ อ่านเนื้อหา ตึ๊ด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 แล้วก็แปล ส่งคลิปมาให้ครูแล้วใช่ไหม อ่า มาดู อ่า มาร์ค อ่านตึ๊ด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 ส่งคลิปมาให้ครูแล้ว ใช่ไหม แล้วก็อ่านมา ทีนี้มาทำแบบฝึกหัด fly มาดูซิอ่ะ parrot fly เขาบอกว่าสิ่งที่ well ก็คือสิ่งที่ทำได้ดีใช่ไหม เขาบินได้และมันบินได้และมันพูดได้ แต่มันไม่สามารถว่ายน้ำและไม่สามารถวิ่ง ครูแปลผิดไหม เหมือนครูพูดผิดเลยเนาะ ครูพูดใหม่นะ เนาะ well แปลว่าสิ่งที่ทำได้ดี ก็คือบินได้ it can fly ก็คือมันสามารถบินได้ and it can talk ก็คือมันสามารถพูดได้ แต่ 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 แต่มัน อืม แต่มันไม่สามารถว่ายน้ำได้ และมันไม่สามารถวิ่งได้ อ่ะ a parrot เมื่อกี้เขาบอกว่าได้วิ่ง อ่า บินได้ใช่ไหม ก็กาถูก ก็กาถูกใช่ไหมคะ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก Swim ล่ะ swim ล่ะ can หรือ can คะ can ใช่ไหมอ่า can ก็กากบาทผิด อ่ามาดูมาร์ค มาดูมาร์ค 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 อ่านไปจื้อชี can he jump can he fly ถ้าครูอ่านหมดก็คือ หนูก็แค่อ่านตามครูถูกไหม หนูต้องไปอ่านเองศึกษาเองนะคะ เพื่อเป็นความรู้ต่อไปนะคะ sure sure คืออะไรอ่ะ เราเรียนมาแล้วนี่ใช่ไหม sure แปลว่าแน่นอน ใช่ ถูกไหมอ่าอ่า jump ride a bike bus อ่าตึ๊ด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 เออ ให้อ่านเองไงนะ มาร์ค มาร์ค fly ได้ไหม เขาบอกว่า can อ่า can can ก็ไม่ได้ can fly ถูกไหม swim ล่ะ swim ล่ะ นี่คือ นี่คือปัญหา นี่คือปัญหาที่นักเรียนจะต้องหาคำตอบ โดยอ่านใน parrot กับมาร์ค ข้อ A เข้าใจนะคะ มาดูข้อ B มาดูข้อ B ข้อ B นักเรียนก็อ่านเลย โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าอะไรที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ ใน grammar นักเรียนก็อ่านแล้วก็ตอบแค่นั้นนะ นะคะ แค่นั้นเอง อ่า ทบทวนนะคะ อ่า ทบทวนการบ้าน ทบทวนการบ้านนะคะ การบ้านของสัปดาห์นี้มีสองชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งคือ ชิ้นที่หนึ่งคือ อ่าน อ่านบทความ อ่านบทความนะคะ แล้วอัดคลิป แล้วอัดคลิปวิดีโอ วิดีโอมาให้ครูนะคะ อัดคลิปวิดีโอมาให้ครู อัดคลิปวิดีโอมาให้ครู ส่งในไลน์กลุ่มของชั่วโมงนี้นะคะ หมดเวลาเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนทยอยส่งการบ้านมาในไลน์ได้เลยนะคะกำหนดส่งนะคะกำหนดวันศุกร์กำหนดส่งวันศุกร์เหมือนเดิมนะคะ Goodbye.